เนี่ย
หมาหมี
เขาฟังนะ
เอามาแล้ว
ออกมาแล้ว
ไป
โอ้ความน่ารักของน้อง
ไป
หนึ่งสองสามเริ่ม
พร้อมนะคะ น้องเนยค่ะพูดถึงไอ้วันนี้จะมีบ้านเปิดบ้านแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกตื่นเต้นไหม
เปิดบ้านต้อนรับ
ตื่นเต้นมากหัวใจเต้นเลยเหรอโอ้มีทั้งหมดกี่ห้องนะตะกี้ที่แบบ spoil ไป
เจ็ดห้อง
เจ็ดเลยเหรออืมแล้ว
น้องน้องเนยชอบห้องไหนมากที่สุดคะ
ห้องแห่งความฝันใช่ไหมอืมเพราะว่าเราชอบนอน ถูกต้อง <laughs> อ่ะเราไม่ชอบ ห้องครัวเหรอห้องกินอะไรอย่างงี้ชอบไหม เว้ยชอบเหมือนกัน
ชอบทุกห้อง
<laughs> อันนี้ห้องอะไรนะห้องอะไรนะ ใช่ไหมห้องแห่งความสุขใช่ไหมห้องกินอืมเอาจุกชื่อละ <laughs> เออมีทั้งหมดเจ็ดห้องเนาะอืม <laughs> ตื่นเต้นไหมวันนี้ตื่นเต้นไหมวันนี้ ถือว่าเป็นการสัมภาษณ์สื่อครั้งที่สองใช่ไหมคะครั้งที่สองเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่จะแบบว่าได้สัมภาษณ์พี่สื่อ แต่งหน้า
เสริมสวย
<laughs> เออใครแต่งให้ใครแต่งให้ลูกแต่งเองเลยเหรอแสดงว่าแต่งหน้าเก่ง เอ้ย เดี๋ยววันนี้ costume ใครเป็นคนเลือกให้ลูก หนูก็เลือกเองอย่างสีชมพูอย่างนี้ชอบสีชมพูใช่ไหม ชอบเออแล้วมีที่ใส่หัวด้วยใส่หัว มีปีกด้วย
คอนเซ็ปต์เป็นอะไรคะเป็น
น่ารักมาก
angel
เขาใจ angel เออ
เขาจะน้อย
อ่า <laughs>
อ่ะเริ่มขายบัตรหน่อยค่ะขายบัตรวันที่เท่าไหร่คะน้องเนย
วันนี้
วันนี้กี่โมงคะ สี่โมง
4 โมงอืมสี่โมงใช่ไหมสี่
สี่โมง
5 โมง
สี่โมง
4 โมงอ๋อ สี่โมงจด <laughs> 4 โมงของวันนี้
สี่โมงวันนี้
ยาวๆไปเลยใช่ไหมลูกอืมแล้ววันไหนวันไหนที่แบบจะเปิดให้แฟนๆได้เข้าไปชมลูก
ยี่สิบ
25
ยี่สิบ 25
ยี่ ยี่ยี่
24เป็นรอบ
อ๋อ24เป็นรอบ อ่า
รอบแรก
รอบแรกใช่ไหมอืมเดือนนี้ใช่ไหมลูก เดือนนี้อืม พูดถึงงานก่อนหน้านี้คือมีงานเยอะมากน้องเนย โหเรียกว่าเป็นซุปตาตัวจริงละพรีเซนเตอร์ก็เยอะ ใช่ไหมลูก เออ รับช่วงนี้รับไปกี่งาน เดือนนี้ทั้งหมดกี่งานลูกนับไหม ไม่นับไม่ถ้วนเพราะเยอะมาก
ล่าสุดเพิ่งไปจีนมาด้วยเป็นไงบ้างคะห้างแตกเลยหมอหมี
<laughs> อืม
รอรับ
ตื่นเต้นอืมเป็นไงบ้าง เขาทักเราฟังจีนรู้เรื่องเนาะรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง <laughs> แล้วเราคุยกับมามีพ่อหมียังไงเออ ที่นู่น ทำเมือง แล้วเราเข้าใจใช่ไหมลูก
เขาเข้าใจเราไหม
เออเขาเข้าใจเราไหม เขาก็เข้าใจแต่เราเข้าใจเขาไหมไม่เข้าใจ
เป็นไงคะมีร้องเพลงด้วยวันนั้น
เออ อืม
ร้องเพลงแล้วนอกจากร้องเพลงมีอะไรอีกคะน้องเนย
เต้นเสียงกรี๊ดดังมากเราได้ยินเนาะอืม <laughs> มีความสุขใช่ไหมลูกมีความสุขอืม ถือว่าเป็นอีกรอบที่ทำให้ห้างแตกประเทศจีนห้างแตกเลย
จะมีเดินทางไปต่างประเทศ
<laughs> อุ๊ย
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ เร็วๆนี้ไหมนะ
อุ้ย
เออ อย่างรอบหน้าจะไปที่ไหนเราแบบว่ารู้มาหรือยังว่าจะไปที่ไหนอะไรอย่างนี้ ยังบอกไม่ได้ ยุโรปหรือเปล่าอุ๊ย <laughs> เออ หรือว่าไปแถวแบบลาตินอะไรอย่างนี้เออจะ <laughs> เออต้องรอติดตามเนาะใช่ไหมอืม ยังเห็นแบบแฟนๆให้ของ เยอะมาก เรียกว่าของขวัญใช่ไหมอืมเป็นไงบ้างแบบว่าไปที่นู่นแล้วแบบแฟนๆให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ย ต้องขอบคุณเนาะ ไปที่นู่นแบบว่าได้ไปกินอาหารจีนหรือยัง อืมชอบอะไรมากที่สุดมีอะไรที่ชอบไหม อุ้ย
หมาล่า
หมาล่าเหรอหมาล่าเรากินเผ็ดได้ไหม กินได้ชอบเลยไหมชอบเลยไหมชอบมีอะไรอีกมีอะไรอีก เออ ทางหูลู่เหรออุ้ย ข้างในต้องเป็นอะไรสตรอเบอรี่ไหมสตรอเบอรี่องุ่น
องุ่น
หวานหวานชอบหวานหวาน <laughs> เพราะเราเป็นสาวหวาน
เออ
เออ อืม
มีคนเมาส์อีกน้องเนยชอบไปแอลผู้ชายจริงไหม
อันนั้นไม่ใช่น้องเนยป่ะอันนั้นใคร
ออกไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอแต่หลายคนก็บอกว่าน้องเนยชอบแซวชอบแอล
อืม อืม
ไม่จริง
ไม่ใช่เรา แล้วปีนี้ก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆหลายคนด้วยพี่ๆแบบหนุ่มๆหล่อๆเอ้ย บ้านใหม่นี่จะชวนมาบ้านไหม ชวนมา <laughs> เออเราจะพาทัวร์เองเลยไหม อืมโดยเฉพาะใครพี่อโป เอ้ยอ้าว <laughs> พูดถึงพี่อโปไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้
ไม่ได้อะไรทะเลาะกัน
เออ ก็เราจะแบบชวนพี่เขามาบ้านอย่างนี้ต้องชวนมาเนาะอืมเพราะว่าเขาเป็นพี่ชายสุดที่รัก อืม
พี่นานี้ล่ะ
พี่นานี้มาไหม
ชวนพี่นานี้มาไหม
พี่นานี้เขาเขินเรามากนะเฮ้ย เออเขาจะกล้าคุยกับเราไหมน้องเนยถ้าแบบเราชวนมา ไม่รู้
ไม่กล้า
รู้ไม่กล้าคิดว่าไม่กล้า กล้าหรือไม่กล้า
กล้า
ไม่กล้า
ไม่กล้าไม่รู้
เออ เออว่าเขาเขิน
อืม
น้องเนยเขินพี่นานี้ไหม เขินแต่วันนั้นคือเราจ้องหน้าพี่เขาแบบ ไม่วางตาเลยนะ เออพี่เขาหล่อนะลูกเนาะ เออมีใครอีกจะชวนใครมาอีก หลายคนอืม
หลายคนห่วงสุขภาพน้องเนยออกงานถี่เลยเดี๋ยวออกอีกออกอีกเป็นไงบ้างคะตอนนี้ สุขภาพดี
น้องเนยออกกำลังกายหรือเปล่าลูก ไม่ออก เออแล้วสุขภาพแล้วดูแลสุขภาพยังไง นอนอย่างเดียวเก็บแรงเนาะ นอนวันหนึ่งกี่ชั่วโมง
10 8
8 ชั่วโมงนอนครบ8 ชั่วโมงเลยเออแต่งานเราเยอะนะพอใช่ไหม8 ชั่วโมงของเรา ก็ไม่พอ
ไม่พอ
<laughs> ต้องแบ่งเวลาไปกินอีกเนาะเออแบ่งเวลาทำอะไรอีกเต้นอีก ใช่ต้อง
เต้น
เออ ต้องแบ่งเวลาเยอะเนาะมีซิงเกิลใหม่ไหมลูกเร็วๆนี้เอ้ย ปีใหม่เปิดศักราชใหม่ต้องมีซิงเกิลใหม่นะ เอ้ยได้มีแผนได้คุยกันไหมเรื่องซิงเกิลใหม่ได้คุยไหมลูกได้คุยไว้จะได้ออกตอนไหนนะช่วงไหนนะ เดือนนี้หรือเปล่า ยังไม่ใช่เดือนหน้าไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออวาเลนไทน์ปะเอ้ย เอ้ยหรือว่ามีพี่ๆมาร้องด้วยเอ้ย มาเป็นพระเอก MV ด้วยเอ้ย
มีชวนใครบ้างไหมน้องเนย
มีชวนไหมเราแบบชวนพี่ๆไหม
ชวน
อืมคือเป็นร้องคู่หรือว่าชวนมาเป็นพระเอก MV ชวนมาเป็นพระเอก MV โอ้หลายคนไหมลูก เยอะเลยหรือรอบนี้เราจะขนพี่ชายทุกคนมาร่วมใน MV เลย <laughs> ให้เราติดตามเนาะเออแต่ว่าเป็นเพลงแนวไหนเป็นเพลงเต้นไหมหรือว่าเป็นเพลงช้า บอกไม่ได้ ก็ให้รอติดตาม เออ อ่ะ วันเด็กเออวันเด็กนี้น้องเนยจะไปไหนลูกมีแผนไหม ไปหาอะไรกินเหรอ อ๋อเอออ่ะสุดท้ายน้องเนยอวยพรปีใหม่ แฟนๆหน่อยลูก อ่ะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
งานรวย
มีเงินรวยๆเออ
อ่า
ไปไหนก็ปลอดภัยเนาะ แต่เนี่ยไม่ทัน โอเค ลูก เรียบร้อยจ้ามีอีกไหมมีอีกไหมมีอวยพรอีกไหมลูก อีกไป เออ อันนี้บอก มามีหรือบอกตัวเราเองบอกตัวเอง โอเคแล้วโอเคนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เก่งมาก อืม
น้องเนยกล้องนี้หน่อยค่ะ
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะโอ้โหให้สัมภาษณ์ได้น่ารักมากๆนะคะ ไอดอลสาว3 ขวบนะคะโพสท่าโชว์พี่ๆนะคะหนึ่ง
น้องเนยขยับมาลูก
สอง
ขยับอันนี้ไม่บังไม่บังเดี๋ยวไม่เห็นชุดเรา
สาม สี่ น่ารักมากนะคะโอเคค่ะตอนนี้ถึงเวลาพักของน้องเนยแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องไปพักสักครู่นะคะพี่ๆสื่อมวลชนค่ะสามารถถ่ายภาพบรรยากาศในงานได้นะคะระหว่างที่เราจะรอเจอกันนะคะอีกประมาณ
น้องเนยกล้องนี้หน่อยค่ะลูก
15 นาทีที่บริเวณสวนชั้นหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเวลาให้น้องเนยพักผ่อนสักครู่หนึ่งพี่ๆลงไปรอได้ที่สวนชั้นหนึ่งเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอโพสท่าประจำหน่อยโพสท่าประจำของเราตึ้ง นี่ มีท่าใหม่หรือยังมีท่าใหม่หรือยัง มีไหม แต่วันนี้ชุดเราหวานนะ ชุดเราหวาน <laughs> แล้วก็ต้องหวานหวาน คุณชวนนะ เออ บ๊ายบายนะคะ ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย